นี้เลย นะครับหมุนส้นเท้าไว้นอกนั่นแหละครับมันจะไปได้หน่อยนึงถูกไหม ความยาวของหมัดมันจะไปได้หน่อยนึงความแรงก็ไปได้นิดนึงอีกนิดนึง จากที่มันแรงอยู่แล้วมันก็ไปได้หน่อย ลองดูครับได้ปั้งเยี่ยมครับครับปั้งนี่เราต่อย1-2ดูครับต่อย1-2เอาเราต่อยดูครับเดี๋ยวผมดูก่อนว่าต่อย1-2ครับต่อย1-2ปุ๊บ ปั้งปั้งดีครับต่อยดีครับ ปั้งปั้งถูกต้องครับ นี่ยัง มันคือยังไม่ค่อยชินเรื่องที่จะต้องหมุนใช่ไหมครับ
ครับ
เนี่ยเป็นอย่างนี้อยู่ มันได้แค่นี้มันได้มันไม่ได้มีความผิดนะมันต่อยคือคุณต่อยอย่างเงี้ยต่อยได้ แต่ถ้าความรู้สึกผมว่าถ้าต่อยอย่างเงี้ย ผมจะไปได้อีกหน่อยนึง ผมรู้สึกว่ามันยาวไปได้อีกนิดนึง มันเหมือนกับจะมีความรู้สึกว่าแรงส่งจะไปได้อีกหน่อยนึง มันจะไปได้ยาวหน่อยนึงถูกไหมฮะรู้สึกไหมถ้าเกิดหมุนไปอย่างนี้มันจะยาวไปได้อีกหน่อยนึง คือออกมาง่ายๆยืนมาก้าวไปต่อยปั้งปั้งไป